สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วง Channel RL นะครับ ตอนนี้มาพรีเซนเตอร์สำหรับ DirtyProof นะครับ Dirty Proof นะครับ Proof Dirty Proof ก็เป็นเทคโนโลยีนะป้องกัน สิ่งสกปรกที่ติดกับผ้าใบนะครับ นี่ ก็เราเอาน้ำยานะมาเคลือบที่บริเวณผ้าใบสีจะเป็นลักษณะเป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับ พอทาเสร็จแล้วนะรอประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะพอมันแห้งปุ๊บได้ปั๊บก็ ลองดูนะครับลองไปทดลองดูไปวิ่งที่โคลนดูนะถ้ามีฝนตกนะครับเห็นนะว่ามันจะไหลลงไปเลยนะนี่มาดูนะครับน้ำ นี่ ขอดูตรงไหนดีครับตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่นะครับเป็นไงบ้าง มันเป็นหยดน้ำเลยนะครับนี่ เปียกหรือเปล่า ยังเป็นหยดน้ำอยู่นะ หยดน้ำไม่มีมันไหลลงไปเลยนี่ เจ๋งมาก นี่นะครับเหมือนกับใบบัวเลยนะเนี่ยเขย่ามันก็ไปแล้วนี่ เจ๋งนะครับ นี่นะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe ด้วยนะหาข้อมูลได้ที่เพจของ วานาเทคได้เลยนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ใช้น้ำยาฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ลองดูนะเป็นไงบ้าง นี่ เปียกหมดเลยนะครับ อีกฝั่งนี้ครับยังไม่นี่ไม่ได้ใช้ครับไอ้ที่ใช้ครับตรงนี้ที่ใช้ตรงนี้ไม่ได้ใช้ครับ เปียกหมดแตกต่างกันนะครับดูนะพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับเจ๋งไหมครับ นี่มันไหลเทคโนโลยี เตรียมเลย ฝั่งนี้ผมไม่ได้ทานะผมทาเฉพาะบริเวณนี้ลองดูว่าถึงไหนครับ เห็นไหมเปียกได้ยัง มาเจอบริเวณนี้เป็นไงครับ นี่ ไม่เปียกนะครับแตกต่างกันเลยนะครับ <laughs> เทคโนโลยี ก็สำหรับผู้ปกครองนะพอได้ตัวนี้มาก็สามารถที่ว่าอุ่นใจหน่อยสำหรับการ ซักรองเท้านะครับ นี่ครับยังเป็นหยดน้ำอยู่นะครับผมลองเป่าดูนะครับ ไหลเลยครับไหลไป ไหลไปเรื่อยๆนะครับไหลไปจนไม่เกาะบนผิวผ้าใบนะครับนี่ หากมีซอสมีอะไรลองดูครับมีซอสขอดูหน่อย นี่นะครับผมใส่ซอสบริเวณนี้นะครับผมตะแคงข้างดู มันไหลลงข้างล่างนะครับ ดูนะ โอ้ย ลองเป่าดูมันก็ไหลไป หรือว่าคุณจะใช้น้ำนะครับราดเบาๆแล้วกัน นะครับดูที่ผ้าใบเปียกหรือเปล่า นะครับอุ่นใจได้เลยครับสำหรับแม่บ้านนะครับที่ ซักรองเท้าบ่อยๆนะครับสำหรับนักเรียนสีขาวนะครับรองเท้าสีขาวนะครับเหนื่อยใจมากโอ้โหเกลี้ยงนะครับที่ดู เขย่านิดนึง นี่นะครับมันเป็นลักษณะเป็นใบบัวนะครับมันก็ ไม่ทำให้รองเท้าผ้าใบของเราสกปรกนะครับ เยี่ยมเลยไหลออกไปหมดเลยนะครับนี่เทคโนโลยีของบริษัทวอลเทคนะครับที่ชื่อว่านะครับนี่ Dirty Proof นะครับ ก็หาซื้อกันได้นะครับที่เพจของ วอนาเทคนะครับ มีผลิตภัณฑ์3แบบ3อย่างนะครับ ใช้ จากคนละชนิดกันนะครับก็รองเท้านี่คือ Dirty Proof นะสามารถที่จะ จากการผ้าใบที่มันสกปรกนะครับสำหรับคุณลูกๆกับที่อยู่ในโรงเรียน แล้วก็ให้คุณแม่ได้ซักครับกับเทคโนโลยีนี้มันก็ประหยัดน้ำประหยัด พลังงานนะครับแล้วก็ไม่ต้อง ซักบ่อยไม่ทำให้ผ้าใบนะครับขาดตลอดนะครับบางทีก็เราซักเรื่อยๆนะครับผ้าใบจะขาดเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ ประหยัดเงินด้วยนะครับ เทคโนโลยีนี้ แล้วก็ข้อที่2ของบริษัทวอนาเทคก็จะมีBlackMagic Black นะครับทาสีดำไปเลยกับผิวโลหะนะครับ แล้วก็ มันจะไม่เป็นสนิมนะครับพอมีฝนตกหยดน้ำเข้ามาแล้วมันจะไหลลงไปเลยนะไม่ก่อให้เกิดสนิมข้อที่3คือ สติง เขาเรียกอะไรลักษณะเกี่ยวกับ Strinker อะไรสักอย่างเนี่ยนะผมอ่านไม่ใช่ชัดนะแต่ว่า ใช้สำหรับ ปูนซีเมนต์นะครับหรือว่า เกี่ยวห้องน้ำที่มีความชื้นนะแล้วมีการอาบน้ำหรือว่าจะเป็นโถปัสสาวะนะฮะโถปัสสาวะ ต่างๆนะครับมันจะมีการไหลลงไปเลยมีการเกาะเป็นก่อให้เกิดแบคทีเรียนะฮะเจ๋งมากครับสำหรับการวิจัยของ คนไทยนะครับ นี่ครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe ขึ้นพลัสด้วยนะขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย